สวัสดีครับผมนะ ใน วันนี้อาจารย์เพชรก็ได้รับ นะภารกิจจากพี่วันครับพี่วันโทรมาสนับสนุน ตังนะครับผม
นี่หลังจากเราไม่มีเวลาว่าง เราก็อยู่แต่ในป่ายังไม่ได้กลับเข้ากองร้อย เราก็จะได้โทรหา อาจารย์เพชรให้อาจารย์เพชร รับไข่ เพราะว่าจะ โทรสั่งไข่ให้อาจารย์เพชรต้มไข่ให้กับเด็กๆครับผมเพราะว่ามียาย ท่านหนึ่งที่อยู่ชุมพรสนับสนุนตังมาให้ซื้อไก่เอ้ยไม่ใช่ซื้อไข่ให้กับ เด็กๆอีกครับผม ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในป่า ไปเดี๋ยวโทรหาอาจารย์เพชรให้อาจารย์เพชรรับไข่หน่อยเนื่องจากอาจารย์เพชรอยู่ในกองร้อยอยู่ตอนนี้ เหนื่อยมากเลย ไปโทรหาอาจารย์เพชรกันครับผม นี่ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วครับตอนนี้ก็จะได้โทรหาอาจารย์เพชรให้ไปรับไข่เนื่องจากผมจะสั่งไข่ให้อาจารย์เพชรรับไข่ที่กองร้อย ไม่รับอาจารย์เพชร โอ้ไม่รับสายอีก โอ้ยิงมากดูไม่รับสาย ยิงมากยิงมากผู้ชายคนนี้ ฮัลโหลพี่ ครับครับพี่รับไข่ด้วยนะเดี๋ยวผมจะสั่งไข่ให้พี่ไปต้มให้เด็กๆ เพราะว่าผมมี แผงหนึ่ง มียายไอ้ที่อยู่ชุมพรแกสนับสนุนตังมาให้ซื้อไข่ต้มให้เด็กๆอีกครับ อย่าลืมทำให้เด็กๆด้วยนะผมไม่มีเวลาว่าง ครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจอันที่เรียบร้อยโทรสั่งไข่เรียบร้อยแล้วโทรหาพี่เพชรอันที่เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ก็ เราก็ ทำภารกิจอย่างอื่นต่อครับผม
วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะสนับสนุนซื้อไข่100ให้กับน้องๆนะครับผมเจ้าสี่ขานะครับผม นี่ครับ นี่แกเอามาให้แล้วนะครับผมไข่ เดี๋ยวไปต้มแล้วก็เดี๋ยวตอนหุงข้าวติดท้ายพี่น้อง FC ได้ดูนะครับผมนะก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่สนับสนุนไข่ นะครับ ไข่ต้มให้น้องๆครับผมโอเคครับผมเจอกันครับ ผมนะหลังจากออกเวรเราก็มาต้มข้าวให้น้องๆครับผม เดี๋ยวโต๊ะต้มไข่นะครับขอโทษนะครับผม นะหลังจากเราออกเวรเสร็จนะครับผมเราก็มาต้มไข่ให้น้องๆครับเดี๋ยว ต้มไข่เสร็จก็อาจารย์เพชรจะไปหุงข้าวให้น้องๆครับผมก็ขอบคุณ นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่สนับสนุน ไข่ ต้มให้น้องๆนะครับโอเคนะครับผมอาจารย์เพชรขออนุญาตต้มไข่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะสักพักแล้วครับผมนะ ไอทนทวนเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ต้มไข่ นะครับผมเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องไอทนทวนเลย นี่ครับผมโอ้ ไอทนทวนเลยครับผมนี่เริ่มจะได้แล้วนะครับผมนี่โอ้ ไอทนทวนเลยพี่น้องโอเคครับผม นะหลังจากเรา ออกจากเวรนะครับก็มาปอกไข่นะครับผมนี่ นะ ปอกไข่ให้น้องๆครับผมนะก็พี่วันไม่อยู่นะ วันนี้พี่วันไม่อยู่ก็อาจารย์เพชรก็ รับหน้าที่แทนนะครับผมปอกไข่ รับหน้าที่แทนนะครับผมปอกไข่ เอาให้เจ้าสี่ขานะครับผมนะ ต้มไว้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม ต้มไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว
Hello. Ya. Oh, kita main dengan burung sana. Burung duk pergi tangan, duk pergi dah yang tuk tangan dia. Eh? Oh, cuba tengok ah, cuba tengok besok lah.
ไข่ ไว้ ข้าวให้น้องๆครับผม นี่
Iwak itu. Ya.
โอเคครับผมขออนุญาตปอกไข่ก่อนนะพี่น้องเด้อ นะครับผม ขออนุญาตปอกไข่ก่อนนะครับผม โอเคครับผม
Oh.
นี่ ไข่ให้น้องๆครับผมโอเคครับผม มาแล้วพี่น้อง นี่ก็หุงข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ได้เวลาแล้วเวลาเอาข้าวให้น้องๆเดี๋ยวจะไปเอาไข่มาครับผมนี่ อาจารย์เพชรหุงข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนนพอกินข้าวกำลังเสร็จนั่นพี่โดเรมอนกำลังแซบเลยนะ วันนี้ก็ได้ หนู ได้หนูมาตัวหนึ่ง3 ตัวพี่น้อง อมหนู กับลาบหมูครับผม นี่น้อง พ่อครัวลาบหมูน้องสามารถ ถือ มานะ หลังจากเราหุงข้าวอะไรเรียบร้อยก็มาคลุกให้ น้องๆนะครับผม ให้น้องๆ ใส่แล้วก็ มีไข่ครับ
ใส่ไข่
ใส่ไข่ บำรุงไข่
แค่ อันนี้เทใส่กันเลยได้บ่ เนาะ เดี๋ยวบ่ เนี่ย
โอ้โห นะพี่น้อง นะหลังจากเราคลุกเสร็จแล้วนะครับผมไปได้เวลาเอาให้น้องๆกินแล้วครับผมไปกันเลยครับผม วันนี้ลุงพลเป็นไอ้ตากล้องให้เนาะ ก็ ขอขอบคุณนะครับผม
<laughs>
มาผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมนะผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ชุมพรนะครับผมนะ ก็ฝาก พี่วันนะครับพี่วันไม่ว่างนะครับผม ก็พี่วันก็ให้ผม แกไม่ว่างก็ให้ผมประสานต่อนะครับผมแกไม่ว่างแกเลย ให้ผม มาทำเทนนะครับผมพี่วันแกไม่ว่างนะ นะครับผม
โอเคไปเลยโอเค
นะ ขอขอบคุณนะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ชุมพรนะครับผม
พอพอพอ
นะ ก็ ฝากติดตามช่องหนึ่งในใจคุณด้วยนะครับผมช่องพี่วันมา
โอเค
ไป
พอแล้วปะ
พอแล้วไปที่นู้นต่อครับผม ที่วัดต่อ
ฝั่งลงชั้นลงชั้น
ลงชั้นต่อครับผม
มาแล้วครับเดินยังซี
อ่ะ นี่ก็ นะครับผม นี่
มาแล้ว ยังไม่กล้าเข้ามากินนะครับ มีไม่กี่ตัว นี่เหลือกี่ตัวนี่ แค่นี้อ่ะ
ไปที่ ถือถ่ายมาเลย ไปที่นู่นต่อครับผมที่ ห้องไปดุมต่อ วันนี้ก็ ลุงพล เป็นตากล้องให้ครับผม พี่วันแกไม่ว่างครับแกติดภารกิจนะครับผมเลย แจ้งให้อาจารย์เพชร ประสานนะครับผมให้อาจารย์เพชรทำต่อนะครับผม นะจะบอกว่าให้อาจารย์เพชร เป็นคนเอาให้น้องๆครับผม ใครว่างนะใครว่างก็ทำนะครับผม
ใครว่างก็เอาให้น้อง
ใครว่างก็เอาให้น้องๆครับผม ลุงพรว่างลุงพรก็เอาเจลว่างเจลก็เอานะครับผมผมว่างผมก็เอา นะครับผม น้องสามารถเอาโดเรมอนเอานะครับผมใครว่างจากภารกิจนะครับผม นอกจากออกไม่ออกป่าก็ วันนี้อาจารย์เพชรไม่ได้ออกครับผม เพราะพี่วันก็ประสานมา
นี่ไง
ที่บอก
ไว้ลูกเจ้าไปบ้านลูกเจ้าไปบ้าน อ๋อปุ่นไปให้ปุ่น
มา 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 เร็ว
วายวาย ไม่เจอกันนานเลย
ตรงนี้ต่อครับผม แล้วก็ ที่ห้องน้องสามารถ
สามารถเอาไปเกลือแล้ว
โอเค มา ตรงนี้ต่อครับผม มาเด้อมา
เอามีซุ้มไก่ด้วยครับเนี่ย
มา
เอาใช้รถบัสลงปีนั่นมาล่ะ
ไปต่อครับ อีก
โอ้อ้วนๆนะครับแต่ละตัว
นี่สองตัว นะครับผม ไปโซนนั้นก็ลูกน้องหนุ่มครับผมเอาให้น้อง หลุงแล้วก็ไอ้แดง ลูกชายพี่โปนกับลูกสาว น้องหนุ่ม
อาจารย์เรียนอยู่แค่ อ๋อ พี่อย่าถ่ายผมนะผมโผอยู่ พี่อย่าถ่ายผมผมโผอยู่
นะสุดท้ายแล้วพี่น้องสุดท้ายท้ายสุด มาแดงมานะ ไอ้ลง เนาะ ทีเดียวไปเลยครับผม
ฝั่งนู้นสามารถเอามาให้แล้ว
มาลงอ่ะ
เป็นแบบเขาเหมือนกันเลยลุง
ลง นี่ฮะนี่เอา แดงมาแดงมา โอเคครับผมนะหลังจากเราภารกิจเสร็จแล้วก็พี่วันไม่อยู่นะครับผมพี่วันติดภารกิจพี่วันแกเลย ให้อาจารย์เพชรนำการเทนนะครับอาจารย์เพชรว่างวันนี้ไม่ได้ออกป่าก็มา เอาให้น้องๆนะครับผม วันนี้ก็ลุงพลเป็นตากล้องครับ ถ้าผมไม่ว่างลุงพล ถ้าลุงพลไม่ว่างก็ แจ๋วแล้วก็พรานบ้านๆแล้วก็ พี่โดเรมอนนะครับผมวันนี้ผมว่างกับพี่พลเลยมาเอาให้พี่พลเก็บเป็นลุงพลเก็บเป็นตากล้องให้โอเคครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์เพชรด้วยนะครับผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับป้าที่อยู่ชุมพรนะครับแกก็ ให้ซื้อไข่มาต้มให้น้องๆกินนี่อาจารย์เพชรก็ได้ นะครับป้าอาจารย์เพชรก็ได้ดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณ ป้ามากๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดโอเคนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องหนึ่งในใจคุณด้วยนะครับ ผมโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ จุงกะแมวบาปูนกดโอน